งานเพลงจบแบบเท่ๆยืนมือแม่นเขายืนเมาแม่นอาย และงานเพลงฮักสาวข้าแม่ขอเรายิ้มและเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินฮอตโก้โจยมนินทร์
มาแล้วมาแล้ว เสียงเสียงขอเสียงพี่น้องคนอีสาน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC น้องอิง สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาน FC น้องอิงนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกตามเคยนะครับ ที่ผมลงคลิปทุกวันนะครับ ก็อยากลงแต่เรื่องมาลัยเลยนะครับ เพราะว่าให้ได้รู้ว่ามาลัยแต่ละวันเนี่ย ว่าน้องเนี่ยได้มาจากไหนนะครับ ผมก็ลงคลิปแต่ละคลิปบางทีก็หยิบมาลัยที่น้องได้แบบเป็นแสนเลยนะครับ ได้ครั้งหนึ่งเนี่ยมีคนเอามาให้นะครับ ที่ไอ้หมอชิดเนี่ย นั่นเงินปึก100,000เลยนะครับ เอามาให้นะนั่นไม่นับรวมที่น้องได้จากบอสโจนะครับ ที่ไม่ได้รวมใครหลายคนมาเงินเป็นเงินแสนนะครับ อันนี้คนเดียวเลยนะครับ ที่หมอชิดวันนั้นผมก็ไปดูนะครับ ผมก็ไปดูอยู่จนเลิกวันนั้นนะครับ ที่หมอชิดนะครับ วันที่ไปแสดงน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายเลยมั้งที่หมอชิดอ่ะ แล้วเขาก็ประกาศไม่ให้ไปแสดงนะครับ นั่นน่ะคนเดียวเลยนะครับ100,000เนี่ยไม่ได้รวมหลายคนเลยนะครับ ถ้ารวมพูดถึงไอ้บอสโจด้วยนะครับ หรือพูดถึงแบบมาลัยอื่นๆนะครับ เฉพาะบอสโจให้วันนั้นก็ล้านนะครับ เงินล้านเลยนะครับ วันนั้นแล้วก็มาไอ้อื่นๆอีก FC พอฮักไม่ฮัก ทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยนะครับ วันนั้นน่ะรวมๆแล้วก็3 ล้านกว่านะครับ เกือบ4ก็ถ้ารวมทั้งหมดจริงๆก็เป็น5นะครับ วันนั้นน่ะ ถ้ารวมทั้งหมดอ่ะ ถ้ารวมให้หมดเลยอ่ะนะครับ แต่เรารวมคร่าวๆนะ3 ล้าน3 ล้านถึง4 ล้านนะครับ วันนั้นที่น้องได้รับที่บอสโจให้ล้านหนึ่งวันนั้นนะครับ ก็เป็นมาลัยจากไหน ถ้าเราจะถามแบบกว้างๆเลยนะครับ เป็นมาลัยจากไหนนะครับ ถ้ารวมไปแล้วเป็นมาลัยจากน้อง ไปทำงานหรือไปแสดง ในรอบ ไอ้กี่เดือนน่ะ วันนั้นน่ะยังไม่ถึงปีนะครับ ตอนนั้นน่ะ ที่มอบให้วันนั้นน่ะนะครับ ก็มาลัยทั่วสารทิศนะครับ ก็โอนให้กันทั่วสารทิศเลยนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแต่ใน บอสโจเอาเงินมาให้ เงินที่บอสโจมาให้ก็ได้จาก ไอ้เจ้าภาพมาจ้างนี่แหละครับ เจ้าภาพมาจ้างได้มาจากไหน ได้มาจาก แฟนคลับ FC ที่มาเข้าดูงาน นะครับ ก็ มันเป็นการช่วยแบบ วงกว้างเป็นวงกลมเลยนะครับ ช่วยมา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 มาถึงน้องอิง น้องอิงก็ไปร้อง ในสถานที่นั้นๆ แล้วก็ สถานที่นั้นๆก็เก็บเงิน แล้วก็เอามาให้บอสโจนะครับ แล้วก็ เก็บเงินคนดู ก็ เจ้าภาพก็ได้เงิน จากที่คนดูนะครับ แล้วก็มาจ้างสาวน้อยต่อ แล้วก็เอาเงินนั้นมาให้น้องอิงนะครับ มันก็วนเวียนกันนะครับ เราก็มีสิทธิ์ให้กันทุกคนนะครับ โดยที่เราไม่ได้ยื่นให้โดยตรงนะครับ แต่มันยื่นให้ทางอ้อมนะครับ เราก็มีสิทธิ์ให้ทุกคนนะถ้าเราไปดูเนี่ย ถึงเราไม่ไปเนี่ยแต่เราดูคลิปเนี่ยนะครับ เราดูคลิปของ YouTube แต่ละช่องเนี่ย ก็เหมือนการให้อยู่แล้วนะครับ ให้ อยู่ที่เราจะดูเยอะ ดูมากดูน้อยในแต่ละวันนะครับ สมมุติว่า ไอ้วิวหนึ่งเนี่ย เขาคิดอยู่ที่ประมาณ สลึงหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราดูหลายๆครั้งเนี่ย สมมติว่าเราดูประมาณ วันหนึ่งดูอยู่ที่ ไอ้ 10,000 ครั้งหรือ 1,000 ครั้งเนี่ยก็เฉลี่ยประมาณสมมติว่าเฉลี่ยแล้วเล่นประมาณ1 บาทเนี่ยนะครับ เราก็ให้เขาไปแล้ว1 บาทนะครับ ก็รวมนี่แหละเขาก็รวม ที่เราดูกันทุกวันนะครับ เราก็ได้ให้เงินโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่เรา ไม่ได้ยื่นให้นะครับ แต่เราดูคลิปให้นะครับ ก็เป็นการ ให้เช่นกันนะครับ แล้วก็น้องอิงก็ให้กลับมาคืออะไรคือให้ความสุขกับเรา นะครับ เรามีความสุข หรือให้ยูทูบเบอร์อย่างเงี้ย นะครับ ที่ยูทูบเบอร์ไปถ่ายอย่างเงี้ย ก็ให้ แล้วก็ได้มียอดวิวขึ้นถ่ายน้องอิงมียอดวิวเยอะขึ้น มีคนดูเยอะขึ้น นะครับ ก็ได้เงิน มาจุนเจือครอบครัวเยอะขึ้นอีก นะครับ ก็เป็นการให้แบบทางอ้อมนะครับ อยากจะอธิบายให้ฟังว่าเรา ได้ให้ ไอ้เงินหรือมาลัยน้องอิง ทางอ้อมหรือทางตรงนะครับ แต่เราทุกวันนี้เป็นการให้แบบทางอ้อมนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ที่เราดูคลิปอยู่ในทุกวันเนี่ยไม่ว่าคลิปจากช่องหลักของสาวน้อยหรือช่อง พ่อกรรชัยหรือหลายๆช่อง นะครับที่ทำ YouTube เนี่ยในประเทศไทยในโลกเนี่ยที่เราดูเนี่ย เราก็ให้เขาโดยอัตโนมัตินะครับ ยิ่งดูเขาก็ยิ่งได้นะครับ แล้ว เราก็มาถามตัวเองว่าเราได้อะไรจากการดู บางคนก็มีความสุข บางคนก็มีความเพลิดเพลิน นะครับ มีความสุขกายสบายใจนะครับที่ได้ดูนะครับ ก็นี่เป็นการให้แบบทางอ้อมนะครับถึงเราไม่ได้ยื่น เอาเงิน100 200ไปยื่นให้ กับมือโดยตรงนะครับแต่แค่เราดูนี่ก็เป็นการให้ อีกอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับไม่งั้นบอสโจแกจะสร้าง แกจะถ่ายคลิปแกจะให้คนโน้นคนนี้ถ่ายคลิปทำไมนะครับก็เพื่อสิ่งนี้แหละครับ เพื่อให้ FC ที่ ดูคลิป ทั้งทางโทรทัศน์ทาง YouTube เนี่ยทาง โทรศัพท์เนี่ย นะครับ เพื่ออยากให้คนดูเยอะๆมียอดวิวเยอะๆนะครับ ก็ ไปดูง่ายๆนะครับในช่องใหญ่เนี่ยหลักๆเลย คลิปหนึ่ง ประมาณ 100,000 วิวเนี่ยครับ คิดกันเล่นๆ 100,000 วิวเนี่ยก็ประมาณ 100,000 วิวก็ประมาณ 1,000 บาท นะครับ เพราะว่า1 ล้าน 100,000 วิวเนี่ยก็ประมาณ 1,000 บาทนะครับก็ได้ประมาณ 1,000 บาทนะครับ คิดกันเล่นๆนะครับ คิดกันเล่นๆ นะครับ ก็ อยากให้ FC ทุกท่านเนี่ยเป็นแบบนี้ ไปตลอดนะครับ ก็อยากให้รักน้องอิงเนี่ย เพราะว่าไหนๆเราก็ได้รักอยู่แล้วก็ให้ รักแบบนี้ไปตลอดนะครับมีอะไรๆก็มาปกป้องช่วยกันนะครับ สิ่งนั้นๆก็จะได้ ห่าง จางไปนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่ง ผมก็ต้องเห็นคอมเมนต์ ไอ้คนที่มาแซะมาอะไรมากลับมา ชมน้องเลยคอยดูนะครับเพราะว่าคนเรามันไม่ แซะไปตลอดหรอกครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็กลับมาดูนะครับ จากที่ไม่เคยดูก็มาดูอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการที่ขอให้เรา FC ทุกท่านเนี่ย ที่รวมกันเป็นหนึ่ง อยากให้น้องอิงเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ผิดถูกการใดก็ขอโทษขออภัยกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ